เยอะกลางเลย นี่นี่แหละโอ้ยคุณครับเปลี่ยน
7-8 ตัวละ สวยงามสวยงามปลาทู
ประตูครับผมโอ้รุดทำมาเนี่ย
โอ้ย
ขยะครับอยู่ข้าง ฝั่งน้ำครับผมฝั่งกล้อง โอ้ปลาสวายหน่อยเอาก่อนหมูเลยเนาะ ข่อยกำลังปั่นเหยื่อให้พูดเนาะเหรอ
เรื่องนี้บ่ย่าน ตกแกงเห็ดมากเลย
โจคุณเน่าแล้วครับผม มาอีกแล้วโอ้ตะเพียนใส่สวยครับ
เพี้ยนครับตัวเพี้ยน เพี้ยนใส่สวยใส่สวยโอ้ปั่นเหนียวมาทันแล้ว
คักขนาดเลย <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานา ตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผม ไม่ว่าจะเป็น ตกปลาใส่เบ็ดวานแหครับผม ดักหนูดักหยังทุกอย่างครับ มื้อนี้กับพานานามาตกปลาครับผมณคลองพระยาบรรลือครับผม จุดนี้ก็อยู่แถวๆวัดบัวครับผม มื้อนี้ครับมากับนาโชคครับผมครับนาโชคเพิ่นก็ลงเบ็ดแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วของเพิ่น ลงก่อนใดก่อน <laughs> ครับของนาโชคเพิ่นเป็นเหยื่อไผ่เขียวครับผมส่วนของผมก็เป็นน้ำหมักผลไม้ร่วมครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
ครับผม กลับมาลุ้นครับว่าจุดนี้สิมีแต้มบ่ครับ นี่ก็เป็นผมก็บ่เคยมาเทื่อครับมีแต่นาโชคมาตกครับนาโชคเพิ่นก็มาจุดนี้เพิ่นก็ได้ทั้งยีสกได้ทั้งกุ้งครับนั่นน่ะ มาลองเบิ่งครับว่าสิคือบ่ครับผม โอ้ยตะกอนใหญ่เขาตก
ไปยุ่นตัดไปทางปุ่น ใจนึงก็อยากไปโต๊ะฟังเก่าเฮา แต่บ่คันได้มีโฮมคือโฮมอยู่
โอ้ตัวใหญ่เท่านี้แต้มแรกเฮา
<laughs> แหงมัน
อ๋อตัวนี้ก็ครับนั่นน่ะ ไปเรื่อยๆสะสมแต้มเอาตัวนี้ก็ไปตากแดดอ่ะใส่งามอยู่อยู่
มือมากเลย
ตึงมือบ่
โอ้ยสำคัญ
เอาไปไหนของไฟได้ของหันน่ะ อ๋อสะสมแต้มไป
ที่มัง
ของนายโชคมันเข่าอยู่แล้วครับผม ปิดมาแต่ใกล้ใช่เนาะ
ชุดเก้า
นาด
กำลังครับกำลัง
ครับปลารับแขกขาประจำเขาครับนาน่านี่ของเพิ่นใส่ไฟเขียวครับ
แขก
ของผมจะเป็นเหยื่อหมักนะครับเหยื่อหมักผลไม้ร่วมครับนี่
ไข่เขียวผักชีจีน
ครับผม ของเพิ่นไฟเขียวผักชีจีนครับ
รอบปากเขียว
โชคเอาอีกแล้วครับผม ผมกับกระดิ่งดังอยู่ครับแต่ว่า ลองมึงก่อนว่ามันกินให้มันกินอีกคืนนึงก่อน
ดึงแค่สายนั่นเถอะ
เอ้ยนี่ล่ะ
ประมาณ
ใส่เดียวกันแล้วของข่อยได้ของหันนั่นนะ <laughs> ครับมาหน้าป้ารับแขกมาให้แล้วครับ ดึงแห้งเลย
ดูบ่ล่ะ
นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
อยู่
อยู่บ่
มาเที่ยง อยู่นั่นนั่นนั่นข้างหน้า
จัก
โอ้หมุนมาเลยปากกระแยง
โอ้เป็นยังใบเขาตัวงามเลยครับ
กระแยงกระแยงใบข้าว
ตึงแห้งเลย
อาจจะเงี้ยอีกด้วย อยู่จะมาติดปลายัง โอ้สูไป
งาน
โอ้ปลารับแขก
ปลารับแขกอีกแล้ว ขาประจำเขาปลากำมังครับนั่นน่ะ
ปลากระมังครับ
เพิ่นนาโชคเพิ่นเอาอีกแล้วครับผมโอ้ทั้งบุญน้ำมันแห้งคุณเลือกไปทั้งนี้
มันใช้สวย หลายแบบ
เอ๊ะโดนๆนะ ไปฟังให้ฟังเด้อ ว่าอย่าง ดูว่า
นี่จริงก็โดนๆเหรอ
เอ้าคนละโตกันมานะ อ๋อ ครับนั่นน่ะ โจกเพิ่นก็
กระมังกระมัง
กำลังผมว่า จะเพี้ยนครับโอ้ยขอหลังมาพร้อม มาด้วยขวัญเอ้ยกำลังได้แต้มสองนี่ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งครับผม ปลากินห่างครับมื้อนี้
ปลาหยัง
อยู่เยอะฮะ
แต่มันดึงควาย
กันแย่งแล้วค่ะไม่ปล่อย
โอ้ยหมุนลงขวงลงขวงมาเลย
ไปอ่ะ
ปลารับแขก
แย่งวะ โอ้กำลังสวยงามอยู่แล้วครับนางอายุเพิ่น
กำมังกำมัง
สวย โอ้
อยู่ใกล้เนี่ยบ่ปลา
พี่ไก่ๆเงี้ยนี่หาเม็ดหนึ่ง โอ้ผักตบลอยมากครับแต่โอ้ยเต็มแล้วนอนตัวนั้นน่ะมันเนี่ย โอ้ย
ต้องการจะซื้อจะหารับประทานกับแตงโมรสหวาน
ปลาถึงก้อนเก็บลูก เยี่ยนครับผม
บ่ถือ
ถือแล้วเต็มเลยนะทั้งสองหลังเลยนะ
เออถืออยู่เว้ย
ผักตบลอยมาเลยเพิ่น เก็บกัน
มันลอยฟังหนีวะ
ผมปล่อยถือแล้วทั้งนั้น ไปตุกฝุ่นก่อน เอาโถเอาอยู่แล้วครับผม อยู่บ่
โอ้ลอย
ลอยมาเลย
ขวางขวางมากอะ นี
โอ่้นี่นะครับ
ตะเพียนตะเพียน
เทียนครับใส่เห็ดผสมเลย
สวยสวยสวยรุดไปตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs> รุดมือ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแขมือใหม่ใส่เดียวกันกับตัวรุ้นเลยเนาะเนี่ย
เออ เออใส่เดียวกัน เออนั่นนั่น
อ๋อ ไปปลาทูครับนะเฮ้ย
ปะทูปะทู มาแล้ว
ครับผมทูครับ กันแย่งไปเขา กับปลาตะเพียนครับผม มันมันครับ ผักตบก็มาคักขนาดผักตบก็ได้มาเป็นช่วงเป็นช่วง
โอ้ตัวนี้เนาะ
ถุงมาเลยปะเนี่ย
สูงแล้ว
ถุง นี่บ่มันน่ามีปลานะมึง
ปลาก็มีสูงก็มี
น่านโอ้ได้สองตัวเลยเนี่ยคุ้มแถมถุง
ปลาหลุด
ได้ปลาแถมถุงพร้อมตัวนั้นน่ะ
ปลาก็หลุดไป
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอาคุ้ม
หลุดเป็นเสีย
กินตัวเหรอเอามากินแน่เรื่องที่ว่าอยู่ โอ้ อ่อนครับพี่น้องคนนี้ แช่น้ำเลย หนักแต่ว่า โอ้ดึงแห้งตัวนี้ โอ้
ปลายัง
ดึงแห้งเลยโอ้ทู่อีกแล้วแฮ่รุดตัวหนึ่ง
โอ้
โอ
ย้
ย ได้ตัวหนึ่งรุดตัวหนึ่งครับ ใครอยู่
รุดจะขาดอีกเด้อรุดขาดอีกเป็นเก็บเด้อ
อ๋อ มาแล้วครับปลาตะเพียนครับ
มีแต่กลัวเหรอเนี่ย
ใส่เห็ดผสมครับเนี่ย ยอดครับผมมาเรื่อยๆ
ตลอดปะกินตลอดด้วยนะ
ว่ากินไหวหรอวะ ที่ลงไปตอนหอนนาทีคิดเลยกำลังเนี่ย
ปลาอยู่ในห่มมาเถอะ
พอมันหอนมันอยู่ในโฮมนี่เลย โอ้ ปลายังไงเนี่ย
ปลาซอย
ซอยที่ลูกปลายีสกแกปลายีสกเนาะ
จังไปอีไทยเหรอวะ ยี่สกหน่อยบ่
เมียน มันยีสก
ที่นึงจะไปอีไทยเหรอ
ไปไทยไปไทย ขาวอีไทยครับ เอาอีกแล้วเว้ย
โอ้ย
เป็นยังไง งาไหม้บ่หรือถุง
ถุงจิกงามไหม ปลารุดหรือว่าจัก โอ้ยังอยู่เว้ย
โอ้ดวงดีแท้
ตะเพียนครับตะเพียน
โอ้ตะเพียนใส่งามเลยครับ
ใส่งามครับใส่งาม
โอ้ตะผุ่นเก้าอีกแล้วปะเนี่ย มันดึงหลายเทื่อแล้วนะโอ้กระดิ่งตกปั๊บเรียบร้อย
มายังงมเอาได้หมดแล้ว
ลองเบิ้งขันมันตื่นก็โอเคอยู่ โอ้กระดิ่งลอยฝงดงเนี่ย
โอ้ยขออย่างอีกเนาะ
ฮะ
ขอถุงอีกว่า
อันนี้แถมหนึ่งอีกแล้ว ว่ามื้อนี้คือโปรโมชั่นดีเนาะ
ไอ้ถุงอีก
ซื้อป้าแถมถุงพร้อม โปรโมชั่นก็ดีเลย ป้ารับแขกเช่นเดิมบ่
เดิมเช่นเดิม
ขาประจำเขามาอีกแล้วครับ
กำมังกำมัง ไม่ได้เส้นกระดิ่งบ่
โอ้บ่ใส่ตัวนี้ มืดก่อน ห่าง มา มามา แนวมาต่อยครับนะ
โอ้
เดี๋ยว
สวยมาแล้ว
บ้านเฮาเปิดไฟยังครับค่อยล่ามบ่
ค่อยล่ามเอาขาค่อยล่ามเปิดก่อนแค่สองส่วน เราไปขึ้นมาละ
เงียบเลยบ่เนี่ย ด้วย โอ้ ยึดหมาหน่อยลง ลุกคนหน่อย ก็ได้ใส่โอ้ โอ้ โอ้ตะเพียนครับนะ ครับผม
ใส่ผสมเลย
หนึ่งแต้มครับ ครับตีลงไปใกล้นี่ครับนะ ตีไก่เงี้ยมันมืดไป เพื่อตีเอาไกลๆ โอ้น่าจูก็ถือแล้วครับหลังใกล้ก็มู ตีไปฟังหุ่นครับ อยู่ปะ
น่าจะอยู่นะ
นี่พักตบลอยมาเนี่ยเรื่องมึงถือบ่เนี่ย
โอ้คนน่ารอด
โอ้
บ่น่ารอด บ่หลังนี่แหละ หลังพร้อมนี่
โอ้ปลาทูเพิ่น ผ่านมานโอ้ปลากระแยงใส่งามเลย ครับนั่นน่ะของ เพิ่นครับผมนี่ครับเหยื่อไฟเขียวเพิ่น
ปลาทูครับปลาทูหลังเดียว
โอ้ปลาทูใส่สวยเลย โอ้ยเบิ่งเจอทางหลังมากเนี่ยข้าแต่เนี่ยเมืองปลาไปเนี่ย ตายโอ้ยเรียบเลยตาย
ผมสิรอดบ่
อยู่บ่หนังมาบ่ คุณน่ะหมุนติ้วๆมาเลย ปลาทูอยู่บ่ โอ้ปลากระแยง กินดีครับเนาะกระแยงเนี่ย ครับหน้าเนี่ยนะโชว์เพิ่นก็
กุ้งมาแล้วครับกุ้ง
กุ้งครับโอ้
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
นี่ตกกระลอยมากครับผมโอ้ยไงดีกุ้ง
เดี๋ยว
เงียบหลายเอ้ยกุ้งงามแฮง
หนีบแล้วครับ
ผ่านผ่านผ่าน เอ้ยจะได้จงจังหมานกุ้งเนาะ
<laughs> ได้หลายตัวแล้วครับข้องเนี่ย
ของเพิ่นได้อยู่เลยเนาะมันอยู่ไก่ปลาเนาะอยู่นี่
แต่จะข้องนี้กุ้ง
ใส่งามใส่งามครับบิดกลางเบิ่ง นี่นี่ล่ะโอ้ยคุณครับ
7-8 ตัวละ
ครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กุ้งแม่น้ำ
ใส่ 3 นิ้วครับซ้ำแขนเด็กหน่อยเลยเนาะ
ครับกุ้งแม่น้ำครับผม
เลยขั้นนี้ มัน รุดมันรุดแล้วบ่ ง่วยอยู่นั่นน่ะ ป่งมาเลย <laughs> โอ้ปลาสอยใส่งามเลยครับน่ะ
ปลาสวย สวยครับสวยสวย
อุ้ยได้ตัวหนึ่ง ต้มกินเลยเนี่ย ใส่งามปะเนี่ยนะโอ้ โชคมันนี่มานครับนะโชคเพิ่นปลาเขาดีครับของเพิ่น เอา
ปลาอะไรครับ
เอ๊ะ
อ๋อปลาทูแม่กอง
โอ้ไม่ละปลาทูเพิ่นครับนั่นน่ะ
<laughs> สวยสวย
ตัวหน่อยปลาสอยตัวหน่อยแห้งปล่อยซะตัวนั้นน่ะ
ไป ปล่อยนะ
หน่อยปวด
อุ้ย
โอ้ เอาตกน้ำเองนั่น มันมาน
ปลาเริ่มมากแล้วครับ
กินทั้งนี้นะเลย กินทั้งนี้ ปลารับแขกครับนั่นน่ะ
ปลารับแขกกำลัง
ไปเดียดเดียวครับผมสะสมแต้มไป
อยู่บ่ล่ะ
อ๋อสิบ่ทันเร็วๆ คันโกงหยวบเลยครับนั่นน่ะ
ดิ่งแห้งเนี่ย
เฮ้ย
ตาตะเพียนตะเพียน
เปลี่ยนครับผม ขี่ขึ้นนี่ได้ผู้ขี่เลยก็ได้ กูอยู่หน้าขั้นแรกนี่เตรียมเลยของเจ้าเนี่ย เอาลงเลย2 3เนี่ย ขั้นสอง โอ้โห โอ้ เร็วเร็วเร็ว อยู่บ่อยู่บ่ โอ้คือขั้นเกือบมันตกน้ำมั้งฮะ ครับ
เบาเนี่ย
มันรุดแล้วบ่ ครับของผมครับ ของนาโชคมันดึงแห้งๆครับของหันนะ อยู่อู้ อุ้ยตัวนี้พ่อแม่นเด็กเนี่ย ไม่แล้วครับนานา ของนาโชคเพิ่นโอ้พระพรหมใส่
ปากกาครับปลาอีกำ
โอปากกา เหมือนพระพรหม
ปากกาหรือปลาอีกำปลาเพี้ย
ตัวนี้ใส่งามเลยครับผม
ใส่สวยครับผมใส่ลาบ
เกือบครึ่งโลเนาะเนี่ย4 ขีดได้
ครับ ใส่ลาบครับ
โอ้ยงามไอ้ไก่กล่องมั้งเนี่ย งามมันไหนบ้าง
ใส่ลาบครับใส่ลาบ สวยๆ
ครับผม ปลาพุ่มโอปลาปากกา
ปากกาหรือปลาอีกำ
เฮ้ ยสุดยอดเลยมันนาโชค ว่าแต่ปลายีสกที่ขึ้นโอ้ยดึงจนขั้นเกือบตกน้ำ แห้งหลายแห้งเพิ่นเนี่ย หัว มาอีกแล้ว ไปฮะ
ปลาแขก
ตะเพียน รับแขกอีกแล้ว
ตะเพียน
ตะเพียนหน่อย
เพียนตะเพียนตะเพียน
ใส่เห็ดแดดเดียวครับ บ่ขั้นนี้ บ่เหลือมั้งนะ โอ้อยู่
โอเค
ครับนะ
ตะเพียน
อาจจะเปลี่ยนครับนี่ครับโยนลงไปไกลๆนะครับ ไอ้แต้มโอ้สะสมแต้มไหมครับผมไหนล่ะโอ
นี่คันเนี่ย้ สีฟ้าไอ้กระดิ่งสีฟ้าสีน้ำเงิน
เอียงนี่อยู่
กำมัง แต่เดียว
ไม่แล้วครับนาน่า ใส่ถอดกรอบครับผม
สายเท้า
ขาประจำเขาอยู่ลีนี่ สุดยอดแน่เนาะโอ้เหนียวใส่ความอีก
ใส่ปลาเค็มปลา
เดี๋ยวเหนียวเพิ่นของมันน้ำมาเขาโดด เหนียวขาวอยู่เหนียวปลา ทั้งปลาตะเพียนทั้งปลากระมังคือกันโดด
คือกัน
คือเกี่ยวออกจังซี่บ่เข้าใจกันเพื่ออิหยัง
มันจริงหนึ่งคือยังน้ำเสือมันเนี่ย
เออ บ่เชื่อให้คนเหม็นบ่ เขาดีเนาะ ปลาหยังขะแยง
<laughs> ปลารับแขก
ปลารับแขกโอ้กำมังไม่แล้วครับ
<laughs> กลับบ้างครับกลับบ้างมาแล้ว
ของแท้ของแท้ สุดยอด นี่เด้อครับไม้นี่ก็ม้วนๆไว้แบบครับปลาหน่อยปลาใหญ่เขาก็ม้วนไปอีกแบบนึง
เดี๋ยวได้ยี่สกกันแล้วรถ
เสียดายยี่สุกของเพิ่นหลุดครับโอ้ย ผมก็เปิดกล้องนำว่าท่านฟักตบก็ลอยมา เลือดเบิ่งต้นมันโดดครับ มา กินเพื่อนี่เด้อล่ะ
เอาเลยโอ้ ถึงไง
เอ้ย
ติดต่อผู้สาวให้หน้าสายลมยกคนด้วย
ดีปะล่ะ ยายยุ้ยเข้าโซนนะเด้
ไม่ห่างไม่หมายไม่บอกคือหลายแต่นุ่มบ่สิปล่อย
ดึงแห้ง
โอ้ตะเพียนตะเพียน
ครับนาน่าตะเพียนครับมาอีกแต้ม ไปเรื่อยๆ ได้เฮ็ดปลาสมแล้วเนี่ย
เออบอกได้รุดแบบเบาเนี่ย
แค่นี้ล่ะว่างสายแน่
เออบ่รุดไป
พ่อเขาไปกินบ่ล่ะ
คือข้าวเหนียวมากิน
ได้ล่ะ
ยังแห้งเดี๋ยวปลารับแขก
เอ้ยใหม่แล้วครับนาน่าว่าสิ ขาประจำเขาสิล่ะ ม้วนไปอีกแบบนึง
อยู่วะ
ไปแล้วครับนาน่าปลากระมังครับผม
น่า
กินดีตอนคำเนี่ยก็เก็บเบ็ดเหรอ ย่อยเก็บเบ็ดไปเรื่อยครับผมของผม
ฝากเก็บเมียหรือใส่กุ้งแขนไปก่อน
ก็เหรอ ก็จะไปคั่วปลาก็จะขับรถหอดบ้าน45 กิโลครับนาน่า ไปกลับก็90จังหวะพักตบลอยมาพอดีเลย <laughs> โอ้หลังนี้ก็กินปะเนี่ย เอาสองคันเลยวะเนี่ย โอ้สองคันซ้อนเลยวะเนี่ย ปลาเขาพร้อมกันเลย อยู่บ่ตัวนี้ โอ้ สองคันสอดเลยครับนา
สอง
ของนาโชคเพิ่นผ่านเลย
ผ่านผ่านผ่านสองคัน <laughs> เดี๋ยว
แก้วหมู สุดยอด ติดประหยัดต้องกับสัตว์ไม้นะครับนา โอ้ยถุงอีก ไม่ติดยี่ห้อถุงอีกไหม
ไปนู่นเลย
นี่ครับนา อันนี้ถุงมุ้ยผู้ใดเอามานะครับมันถือเบ็ดมาครับผมมันเกาะขึ้นมาได้น้ำ ไปเก็บกลับไปทิ้งน้ำครับ
ที่ตัวหันก็ว่าได้เก็บผมเอาแต่ขยะเจ้าของเอามาเนี่ยครับ
นี่ของไปนะโชว์ของเจ้ามัน เห็นบ่
ไม่ใช่ว่าได้แล้ว ของผมนี่แหละ มันใช้ไม่ได้แล้ว ของฟองนี่นะสมควรมันเอากลับขนมมากินครับ
นี่ครับ ขยะครับอยู่ข้าง ฝั่งน้ำครับผมฝั่งคลอง นี่เก็บครับฝาก
ใส่ได้
ผมจะฝากนาโชคครับนานา
ใส่ได้ครับ
ไปถ่ายรถกระบะเพิ่นครับผม นี่ครับของผมมานะครับ เดี๋ยวผมกับพี่ ทุกอย่างนี่แหละครับนะมีขวดน้ำครับอันนี้นะ แค่นี้แหละครับผม พี่ครับนานากับฝากเรื่องขยะนี้ด้วยครับผม ครับเข้ามาก็อย่าลืมมากลับนะครับ เพราะว่าสถานที่แต่ละสถานที่มันบ่คือกันนะครับนานา อยากให้เป็นแบบธรรมชาติดีกว่าครับเวลามาตก ผู้หนึงมักสกปรกผู้หนึงมักอันนี้ครับผมต่างกันครับ มักสะอาดกับมักสกปรกหน้านี่ก็4 โมงแล้วครับผมก็ทยอยเก็บเบ็ดครับเหลืออยู่2คันครับ โอเคครับนาเดี๋ยวเก็บเบ็ดแล้วครับไปสรุปยอกันเลยครับ
สีถุงนะหมู
ว้าย หนักมาเลยบ่ ทยอยเก็บเบ็ดกันแล้วก็ได้ ว่าเมื่อไรยังมาแต้มมาอยู่เนาะ ว่า
รับแขก
ไม่เร็วครับนาโอ้
<laughs> รับแขกรับแขก หัวเยื่อยัง
ว่ามันจะกลุ่มห้าวเนี่ยที่ใจเหมือนห้าวใหม่
แขกก็มา
เนี่ย ผมก็จะได้เวลากลับแล้วครับนี่ครับนาโชคเพิ่นก็ได้มาเยกแต้มครับนี่
ใส่สวงใส่สวง พอละคันนี้เก็บ
ครับมาสรุปผลงานของ นาโชคเพิ่นครับเพิ่นก็ได้ หลายอยู่ครับหลายของผมอีก ครับนั่นนะ นี่เพิ่นมีใส่นะครับผมครับของเพิ่นโอ้ โหมือนมาล่มเลย ครับโอ้อย่างหลายเลยครับของนาโชคเพิ่น ครับก็มีปลาพุ่มครับโอ้ปลาไอ้ปลากาครับตัวหนึ่ง
ไปอีกกำ
ปลาอีกำ ใส่งามก็มีครับผมนี่ โอ้มันนี่พลาดเลยครับของนาโชคเพิ่น ครับก็มีอีกตัวหนึ่งครับนี่ที่เด็ดครับผมนี่กุ้งครับ
น้องกุ้ง
กุ้งตัวงามอยู่ครับนั่นนะครับผมกุ้งตัวหนึ่งครับ
แต่ไงเยอะ
เห็นบ่ชัดเลย ครับนั่นนะกุ้งเพิ่น หลังไหนละกิน ครับกุ้งตัวใหญ่อยู่ครับ ครับกุ้งเพิ่นได้ครับ แน่นอนแห้ง กุ้งกับปลาขะแยงมันรวมกันครับ ครับของนานาเพิ่นก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับมื้อนี้คุณ มื้อหน่อยได้นี่ครับผม
สายขาว
สายขาวล้วนๆ ครับมาเบิ่งของผมครับนานา ครับ พอได้กินอยู่ครับผมก็ถือว่าผ่านอยู่ก็
บ่แห้วบ่แห้ว
ครับผม
โอ้โอเคอยู่นี่ก็ได้
ครับสายขาวล้วนๆเหมือนกันครับเนี่ย ประมาณ โลกว่าแล้วครับผมนานาเกือบ2 โลเนี่ยนะครับผม ประมาณ20กว่าหางนี่ โอเคครับนานา ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับผมถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ